สบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดีคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บ่าวบุญนำได้ดำเนินเรื่องเกี่ยวกับการอ่าเรียนเนาะและการเรียนหนังสือของเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยซึ่งมื้อนี้อ่าบ่าวบุญนำได้อ่ารับการอ่าส่งเสื้อผ้ามาจากอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะนี่งามหลายพี่น้องเอ้ยนี่เนาะบ่าวบุญนำถึกใจหลายบ่าวบุญนำก็เลยว่าให้มันแข็งแรงเนาะอ่าเหมือนดังอ่าทหารพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้บ่าวบุญนำได้เป็นทหารแล้วเด้อนี่ได้นุ่งเสื้อนี่โอเคเนาะซึ่งว่าในนี้ท่านผู้ชมบ่าวบุญนำจะเล่าให้ฟังเอกสารอยู่นี่เนาะอีหลากอีเหลือพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้มาฮอดจุดนี้ได้นะผ่านลมผ่านแรงผ่านฮ้อนผ่านหนาวพี่น้องเอ้ยผ่านคำเว้าคำว่าผ่านการดูถูกหมิ่นประมาทผ่านทุกๆอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่าวบุญนำเองอ่าภูมิใจแล้วก็ขอบอกขอบใจทางบ้านบ้านกลางเนาะเป็นบ้านแม่ของบ่าวบุญนำเองเนาะบ้านกลางเมืองปากลายแขวงไชยบุรีพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ขอบใจทางอ่าทีมงานหรือว่าหน่วยงานของเมืองเพียงพี่น้องเอ้ยที่อำนวยความสะดวกให้บ่าวบุญนำได้อ่าแล่นหนังสือเนาะอันนี้ก็คือทางเมืองได้ออกอนุมัติเซ็นอ่าเป็นที่เรียบร้อยขอบใจทางอ่าเมืองเพียงเนาะทางทีมงานของเมืองเพียงทางหน่วยหน่วยงานภาครัฐทางเมืองเพียงที่อำนวยความสะดวกอ่าเซ็นอนุมัติให้บ่าวบุญนำได้นำเอาพี่น้องเผ่าตองเหลืองมาอ่าเข้าโรงเรียนที่บ้านอ่าบ้านกลางเมืองปากลายแขวงไชยบุรีพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็พิเศษไปกว่านั้นก็ขอบใจทางอ่า เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจบ่าวบุญนำมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ทางอ่าอำนาจการจัดตั้งบ้านเนาะเพิ่นได้เซ็นรองรับเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เนาะถือว่าต่อไปเนาะต่อไปบ่าวบุญนำจะได้นำไปเอาอ่าใบอ่ายั่งยืนจากโรงเรียนพี่น้องเอ้ยที่ว่าเด็กน้อยจะได้เข้าโรงเรียนก็ถือว่าดีอกดีใจพี่น้องก็ถือว่าจังซั่นแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะต่อไปก็จะอ่าไปอ่าเอาใบยั่งยืนจากโรงเรียนพี่น้องเอ้ยแล้วก็จะไปส่งขึ้นทางเมืองพี่น้องซึ่งการเดินทางขึ้นก็ใช้เวลา หกเจ็ด ชั่วโมงพี่น้องเอ้ยเนาะไกลพอสมควรเนาะแต่ว่าเป็นจังได๋นั้นก็ร่วมเดินทางไปนำกันเมื่อกี้ก็ทางนายบ้านเพิ่นได้อ่ามาเอิ้นอ่าบ่าวบุญนำไปกินข้าวเนาะแต่บ่าวบุญนำไปอ่าขอบอกขอบใจนำเพิ่นแล้วล่ะอ่าที่ว่าหลังจากอ่าเซ็นอิหยังเรียบร้อยเพิ่นก็อยากให้กินข้าวนำแต่บ่าวบุญนำฟ้าวไปอ่าเวียกต่อพี่น้องเอ้ยไปร่วมเดินทางไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะต่อไปก็จะได้ไปออกจากบ้านของท่านนายบ้านแล้วเนาะอ่าก็ถือว่าจะไปเอาไปยังยืนจากโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าร่วมเดินทางไปนำกันพี่น้องเอ้ย ขอบใจทุกท่านเนาะที่ อ่าให้กำลังใจบ่าวบุญนำมาโดยตลอดบ่ว่าจะเป็นอ่าย่าพ่อย่าแม่อยู่ต่างประเทศบ่ว่าจะเป็นอ่าชาวลาวชาวไทยเนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นชาวไทยอยู่ประเทศไทยชาวไทยอยู่อ่าต่างประเทศ อ่าแล้วก็ชาวลาวอ่าอยู่ต่างแดน แล้วก็ทางในประเทศลาวแล้วก็ทั่วทุกมุมโลกพี่น้องเอ้ยที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยบ่าวบุญนำในครั้งนี้เนาะถือว่า น้องน้อยจะได้เข้าโรงเรียนย้อนทุกท่านให้กำลังใจอ่า บ่าวบุญนำมาโดยตลอดเนาะ ถ้าบ่มีกำลังใจจากทุกท่านก็คือสิบ่ มีฮอดวันนี้ บ่ว่าจะเป็น อ่าค่าอยู่ค่ากินค่าเดินทางค่า support อีหยังต่างๆพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้อ่าถือว่าเขาเจ้าก็ได้มาเข้าเรียนค่าใช้จ่ายก็จะหลายขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ฉะนั้นก็ จะได้ อาวอนนำผู้ใจบุญเจ้าศรัทธาทั้งหลายที่อยากช่วยเหลือพี่น้องชาวเผ่าตองเหลือง ให้ได้เข้าร่ำโรงเรียนอ่ามีอยู่มีกินอิหยังต่างก็ ช่วยบ่าวบุญนำ ได้คือเก่าเด้อ อาศัยทุกท่านนั่นแหละถ้าว่า อ่า เพราะว่าคือว่าในท่านผู้ชมเนาะทุนฮอนทุกอย่างนี่บ่าวบุญนำก็ อ่าเป็นคนบ่มีแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่เหือแห้งจังซี่แหละแล้วก็ความจริงใจโปร่งใส อยากช่วย แต่ก็ขาดทางด้านวัตถุทุนฮอนก็ถือว่ายังขาดหลายพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า จนคือว่าดังที่เห็นแหละเอาเงินเดินดาวอิหยังก็บ่ทันมีอิหยังจักอย่าง อ่าพยายามช่วยพี่น้องเผ่าตองเหลืองให้หลุดพ้นก่อนเนาะ อ้ายหันไข่น้องเด้หาไข่ให้น้องเด้ เออ โอ้กะแบลงวงแคทพี่น้องเอ้ย แล้วขอบใจด้วยไปเอาใบยังอันใบอันยังก็ใบ ครับพี่น้องเผ่าตองเหลืองมาเข้าเรียนนี่ นะอ่าขอบใจอะไร นี่อันนี้แหละห้องเรียนที่พี่น้องเผ่าตองเหลืองก็คือลูกชาย อ่าลูกสาวจะได้มาเข้าพี่น้องเลย ครับ ตอนนี้บ่าวผู้นำก็ได้มาฮอดห้อง การเพิ่นละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแท้ทำจริงพี่น้องเอ้ยถ้าบ่เฮ็ดแท้มีแต่เว้ามันก็อาจจะบ่เกิดจากเทื่อเนาะ จับอันนี้ก็ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเค อ่ะบ่าวผู้นำขึ้นไปเอาก่อนเด้อท่านผู้ชมอ่าอยู่นี่เราท่าบ่าวผู้นำเด้อ อ่ะถือว่าแล้วๆเนาะบ่าวบุญนำก็ได้อ่ารับเอาใบอ่ายั่งยืนจากโรงเรียนเนาะที่จะได้เข้าโรงเรียนนี่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่โอเคสี่ใบเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่อ่ะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเนาะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมีเส้นเส้นรับเจ้าโรงเรียนเนาะอ่าอันนี้จำนวนรายชื่อรายชื่ออ่าหนึ่ง หนึ่งอ่าใบหนึ่งใบนำส่งอ่าแล้วก็ชีวประวัติอีหยังคำฮ้องใบยั่งยืนการศึกษาอ่าอีหยังต่างๆเนาะแล้วก็อันนี้เป็นใบของอ่าเป็นใบของอ่านางจอมใจเนาะเดี๋ยวบ่าวบุญนำจะขออนุญาตอ่านใบหนึ่งเนาะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนาะสันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนาถาวรพี่น้องเอ้ยอ่าห้องการศึกษาอ่ากีฬาเมืองปากหลายเนาะอ่าห้องการศึกษาและและกีฬาเมืองปากหลายโรงเรียนประถมบ้านกลางเลขที่ศูนย์หนึ่งศูนย์อ่าทับประถมน้ำพูนเนาะถือว่าวันที่ห้าเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสามพี่น้องเอ้ยใบยั่งยืนรับนักเรียนเนาะอ่าหนึ่งอิงตามการเสนอของผู้ปกครองนักเรียนก็คือบ่าวบุญนำเนาะอ่าเป็นถึงขั้นผู้ปกครองนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นอ่าคือว่าเนาะอ่าเฮาเป็นผู้แล่นเขาเขาเจ้าก็มอบเฮาเป็นผู้ปกครองอย่างต่างพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสองอิงตามอ่าการตกลงเห็นดีเป็นเอกภาพของคณะอำนวยการโรงเรียนอ่าผู้อำผู้อำนวยการโรงเรียนอ่าประถมบ้านกลางได้ยั่งยืนเอานางจอมใจเนาะเกิดวันที่นี่ก็บ่ฮู้อ่าบ้านที่หยังต่างๆก็บ่ฮู้เนาะอ่าโรงเรียนก็ถือบ่ฮู้เนาะก็ถือว่าอันนี้ก็คือว่าคือดังที่ว่าพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็บ่ทันได้ขึ้นอีหยังก็บ่มีผู้ใดติดตามคือบุญรอดเขาก็ฮู้แล้วเนาะอ่าเขาเรียนต่อปหนึ่งถือว่าจะเอามาเข้าปหนึ่งก่อนพี่น้องเนาะปีนี้อ่าเริ่มต้นเข้าปหนึ่งอ่าห้องปหนึ่งเนาะเข้าโรงเรียนประถมบ้านกลางเมืองปากหลายแขวงไชยบุรีศกเรียนอ่าสองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่เนาะก็คือศกเรียนสองพันยี่สิบสามหาศกเรียนปีสองพันยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นใบของน้องจอมใจเนาะลูกสาวจอมใจต่อมาก็จะเป็นของน้องมุกนี่น้องมุกต่อมาก็จะเป็นของน้องบุญยงนี่น้องบุญยงเนาะเนาะ ต่อมาก็จะเป็นน้องเต่าน้อยนี่วัดเซาลินพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่อ่ะถือว่าสำเร็จไปพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ถือว่าต่อไปพี่น้องเอ้ยก็จะได้ไปหาลูกๆแล้วก็ไปหาลูกเตรียมกินข้าวกินน้ำแล้วก็เตรียมเดินทางต่อพี่น้องเอ้ยเนาะภารกิจยังบ่สิ้นสุดพี่น้องเอ้ยอ่ะไปหาลูกหาเต้าเพิ่นจะดีใจหรือว่าจังไดเนาะเพิ่นก็อาจจะบ่ฮู้หยังดอกพี่น้องเอ้ย นะหวังว่าบ้านเขาเจ้าใหญ่เนาะเขาเจ้าจะกลับคืนมาย้อนเบิ่งคลิปวิดีโอนี้เนาะเชื่อแน่ว่าเขาเจ้าจะมีความภูมิใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่บาบูนำและสาวนกแล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะที่ร่วมกันช่วยเหลือแล้วก็ช่วยผลักดันให้เขาเจ้ามีมือมือนี้ว่าซั่นซะเนาะแล้วเขาจะเป็นมือนั้นนะท่านผู้ชมเนาะไปเดี๋ยวไปจะได้เฮาก็ไปหาลูกหาเต้ากันพี่น้องเอ้ยดีใจพี่น้องดีใจหลายดีใจหลายเนาะก็สำเร็จพ้นแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าอีกเติมบ่อีกกี่มือนี่เขาเจ้าก็จะเข้าโรงเรียนแล้วพี่น้องเนาะไปเดินทางไปนำกันพี่น้องเนาะอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยนำเอาความสำเร็จไปสู่ลูกเต้าพี่น้องเอ้ยดีใจหลายดีใจหลายนี่แหละโรงเรียนที่อ่าตอนหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นโรงเรียนที่จะให้อันอ่าบรรดาลูกๆมาเข้าเนาะนี่นี่แหละพี่น้องหลังนี้แหละโอเคเนาะอ่าเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเวลามารับมาส่งกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวดีใจหลายไปก็บ่ได้อยู่ไกลพี่น้องเอ้ยนี่แหละอ่าพออำนวยความสะดวกเพราะว่าพ่อแม่ของบ่าวบุญนำเป็นคนที่อ่ามักต้องบ่ล้นไกลกกแท้พี่น้องเอ้ยเป็นคนที่ว่ากัจจะย่องตัวเองก็แม่นพี่น้องเอ้ยเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เนาะในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้ถือว่านับแต่บนอยู่บนนอนห้องเฮือนเดือนดาวอย่างต่างๆพ่อแม่ของบ่าวบุญนำรับประกันเนาะในการเลี้ยงดูในการเบิ่งแยงอย่างต่างๆพี่น้องเอ้ยเนาะไปหาลูกๆกันข้อสะดวกจะมีหลายพี่น้องญาติว่าแม่ของบ่าวบุญนำก็เป็นครูอนุบาลเนาะเป็นครูสอนแล้วก็เขาเจ้าอยู่นี่ก็มีความโอบเอื้ออารีบ่จำแนกชนชั้นวรรณะอ่าบ่จำแนกเพศบ่จำแนกวัย วัดตอนนั้นนั้นก็เป็นวัดบ้านกลางที่บ่าวบุญนำพาบ่าวนุ่นมาอ่าทำโรงทานเนาะซึ่งว่าประตูโค้งก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะท่านใดที่อยากช่วยอ่าถ้าว่าเห็นดีอกดีใจที่อ่าบ่าวบุญนำได้มาอ่าพาเขาเจ้ามาเข้าเรียนหลักบ้านเมืองเขาเจ้าต้อนรับขับสู่แล้วก็ให้อำนวยความสะดวกเด็กน้อยอ่าถ้าอยากตอบบุญแทนคุณอ่าก็สามารถช่วยสร้างได้เนาะอ่าบ่าวบุญนำขอเป็นสะพานบุญมาฮอดมาถึงเด้อวัดก็ยังอ่าประตูโค้งก็ยังบ่ทันแล้วนะเนาะนี่แหละท่านผู้ชมไปบอนที่อ่าลูกๆจะมาอยู่ใหม่เนาะนี่อ่ะจุลูกๆเพิ่นได้รอท่าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะเอเด้ออีพ่อมาแล้วลูกลูกกินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้ว
ลูก กินข้าวแล้วลูกลูกจอมกินแล้วอืมแม่นกไผ่นั่งกิน
กินแล้วก็
เดี๋ยวบ่กินเถอะเออแท้หนึ่งอันเต้าน่ะบ่กินเถอะ
เจ้ากินแล้ว
มันสิตัวซื่อๆเออ <laughs> โอ้ยคิดตัวเป็นได้พุ่นน่ะน่ะ
ไปแล้ว
โอ้ยไปแล้วโอ้ยโอ้ยยังไปได้ซะน่ะเอาไปหุ่นเลยน่ะอืมไปลูกเก็บเครื่อง
เหาะแน่
น้องนกน้องนกกินข้าวแล้วเนอะไปเบิ่งกันอันนั้นใช่เอาของกินมากินเราก็จะได้เดินทางไปเอ็นสัญญาเลยไปแล่นบ้านลูกต่อเรียบร้อยแล้วเด้อลูกเด้อเรียบร้อยละเส้นเส้นอันขั้นโรงเรียนเส้นบานหมดแล้วทุกอย่างโอเคหมดทุกอย่างละน้อยลูก
ไปเที่ยว
ไปเยี่ยวโอ้เด้อเด้อไปไปเยี่ยวห้องน้ำไปลูกไป
ไปเที่ยวแล้ว
โอ้ไปเยี่ยวแล้วเนอะเด้อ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 อ่ะมีบอลโรงเรียนแล้วลูกเอ้ยอ่ะมีโรงเรียนแล้วลูก
ไปแล้วก็
ฮะว่าจังได๋ก็
ยัง
นะเอาโอเคจังซั่นเนาะท่านผู้ชมเนาะคือว่าอ่านับแต่นี้ต่อไปบ่าวบุญนำจะได้ขึ้นไปทางเมืองพี่น้องเอ้ยซึ่งใช้เวลาเดินทางก็เจ็ดชั่วโมงพี่น้องเนาะการเดินทางก็ไกลหลายพี่น้องเอ้ยอ่าจำนวนสองร้อยกว่ากิโลโดยลูกน่าเป็นมักเบ้งแล้ว <laughs> เอาเป้าเอาเป้าเป้าใส่
เป้า
เอฟ ซี ได้เป้าใส่ เอฟ ซี ได้
บ้องบ้องเป้าเป้าทำมันใหญ่ๆ
อ่าเป้ามันใหญ่ๆซะได้
เอาหน่อย
น่าโอ้เอาหน่อย
เอ้ยเบิด
<laughs> อุ้ยแหกหน่อย
อย่า
<laughs> ลูกเป่าค่อยๆไปเออว้า <laughs> ลูกอย่าตบแม่ลูกก็เฮ็ดยืดยืดขึ้นสิเนี่ยโอ้อ่าอ่า
Yeah.
ลูกลูกเป่าขึ้นเทิงออก เออแต่ <laughs> เออ
บ้านหนึ่ง อย่า
ว้าอ่าบังบังอ่ะยืนยืนอีพ่อไทยฮูบบังยืนยืนยืนมอๆกันเออเอาลูกลูกยืนเด้ออีพ่อไทยฮูบมาเด้องามๆเฮียเบิ่งกล้องลูกเบิ่ง เอฟ ซี เด้ออ่าได้ละโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าบ่าวบุญนำจะกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะพาอ่าลูกๆแล้วก็สาวนกเดินทางขึ้นไปไชยบุรีพี่น้องเอ้ยอ่าซึ่งเดินทางนั้นก็สิไกลสมควรก็สิเฝ้าไปจังซี่ล่ะพี่น้องจะได้ไปนอนพี่น้องเอ้ยไปกลับบ่ได้เนาะเด้อเด้ออืม อ่ะโอเคท่านผู้ชมบ่าวบุญนำก็จะขอจบคลิปกันส่ำนี้เด้อเนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเฉพาะคลิปนี้เอาลูกเก็บเด้ออ่ะบ่าวบุญนำและลูกๆขอกล่าวคำว่า
บายบาย
สบายดีบ๊ายบาย